สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ไอรินสบายดีเหลว <laughs> พูดไอรินไปยางเล่น อากาศร้อนเนาะ ขนาดฝนตกเศร้าไม่ไหม้เลยดิไอรินเลย
กบอยู่ทุ่งนา
กบอยู่ทุ่งนาไอรินว่าสิไปจับกบแหละ <laughs> จับกบวะ จับกบอืม
กบไปปิ้งกิน
เออ จับกบไปปิ้งกิน กินปะ กินเลยเนาะ เมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะไอรินเนาะ
ฟ้าก็ร้อง
เออฟ้าร้องไอรินย่านบ่ ย่านเลย ใครร้องกิ๊ก เอาอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
อะไร
หมุนอีกแล้ว หมุนอีหยังเนาะนี่เนาะ อืมหืมคนอ่ะสแลมขาดเบิด <laughs> นี่ไงสแลม
อะไรอะไรค่ะ
มันโดนฝนตกไงฝนตกใส่แล้วก็ลมแรงไงเมื่อคืนนี้ พายุเข้า ไปตลาดมากับไอรินเกือบมาบ่ทันเนาะ ฝนตกใส่เลยเนาะ <laughs> ฝนตกปกเปกปกเปกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะไอรินเนาะ
ลูกก็มา
อ่า รีบเลยเนาะ รีบกลับบ้านเลย เพราะฝนตกปกเป๊กปกเป๊กดีแต่ยังบ่แห้ง
อะไร
ใส่ บ่ได้ไปใส่จ้าทุกคนอยู่บ้านอยู่ห้อง <laughs> มาทักทายพี่น้อง
แม่หมูนะ
<laughs> อะไรนะ
แม่หมู
หมุนอะไรเอ่ย
แม่หมูในน่ะถ่ายรูปเอง
อ๋ออยากถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปสิอ่าไปหมุนสิเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
แม่หมุน
อ๋อให้แม่หมุนทำไมล่ะ
แม่หมุน
เอา ให้แม่หมุนหมุนอะไร
อืม
หมุนจักรยานน่ะ โอ้ นั่นใครเดินอ่ะ
ใครเดิน
อืมพี่เขาเดิน <laughs>
ที่เขาเราเดิน
พี่เขาเดินเอ๊ะไหนต้นไม้อะไรล้มบ้าง นู่นต้นดอกไม้ล้มเลยใช่ไหม ต้นหยังอลินรู้จักบ่ดอกหยังอะ
อื ม
ดอกหยังนะ
ตีนไก่
ดอกตีนไก่ดอกหอนไก่
หน้าหัวไก่
เออ กินเบิดแล้วบ่นมเจ้า
ไปแล้ว
เบิดแล้วเอาเกือบรุด ไปซื้อแฟบมาว่าสิซักผ้ายังไม่ได้ซักอยู่นี่ สาวน้อยมัวแต่เล่นอยู่นี่เนาะ ไอรินมีตุ๊กแกไหม ไม่มี ในห้องไอรินมีตุ๊กแกไหมคะ มี <laughs> มันร้องยังไง เออมันร้องยังไง ตับเต้ไหม เออ เออ เอา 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 ตับเต้ไหม มาร้องตับเต้ ตับเต้ไหม <laughs> ไอรินย่านเลยไหม ย่านไหม ไหนจระเข้เอามาให้พี่น้องดูหน่อยชิ ได้จระเข้มานะ ได้แต่ของเล่นมานะฮะ
ที่มาจากไหน
ซื้อมาจากไสล่ะ
นี่จ๊ะ
อ๋อโลตัส เอ๊ะเอ๊ะได้จระเข้มา <laughs> เนาะ
เธอมันดูดทั่วไป
เออ เสือกมันหลุดเข้าไป เสือกไอ้ดึง หน้าที่สิใส่ทานเนาะ โอ้โห รถแรงจัง
รถอะไรแดง
รถขนขนม
มันขนมอะไร
ขนขนมมาขาย
มันขนมมาขายอะไร
ขายให้ไอรินกิน
ขายให้เรียนกิน
<laughs> ไอรินมักกินขนมอย่าง ยิ้มสวยๆสิ อืม ยิ้มสวยแล้วป่ะนี่ โอ้ย เอา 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 <laughs>
แม่หมุน
หมุนยัง
หมุนอันนี้
โอเค เดี๋ยวแม่หมุนให้
กินไอติม
เดี๋ยวกินไอติม เดี๋ยวพ่อก็มา พ่อจะซื้อมาให้ไอรินหรือเปล่านะ
พ่อหนูไหน
พ่อไปทำงาน เออ
พ่อไปทำงานอะไร
โอ้ย มีเด็กดึงผมไปเล่น เว้ย เจ็บได้
อะไร
ไหน <laughs> สบายดีจ้ะ สบายดีจ้า หืม คิดถึงน้องไอรินไหม <laughs> เอาแก้มหน่อย แตว <laughs> เป็นลมเลย สบายดีค่ะทุกคน
จะไปให้ทุกคน
<laughs> อยู่ไหนวะ นอน นอน
สวัสดีค่ะทุกคน
ขึ้นนะ นอนแอ่งแมงอยู่
<laughs>
ตกแล้ว ตกแล้ว ไอรินตกแล้ว